Kingdom นะคะ อีกนานไหมกว่าเขาจะบอกรักคุณ อีกนานไหม Wheel of Fortune ตามโชคชะตาของวงล้อชีวิตเลยนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยตัวเขาคนเนี้ยเขาน่าจะเป็นคนที่กำลัง ตั้งหน้าตั้งตาในการทำงานแล้วก็เก็บเงิน แต่ เขาก็รู้สึกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ มันรู้สึกผูกพันแบบประหลาดประหลาด ผูกพันในลักษณะที่ว่าแต่ก่อนเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ รู้สึกอะไรเขาก็จะแยกได้ออกเวลานี้คือเวลาทำงานนะ เวลานี้คือเวลาส่วนตัวหรืออะไรก็ว่าไป แต่นี่เขาแยกไม่ออก เขารู้สึกว่า ตัวเขาเสียศูนย์ เสียสมดุล เสียทรงไปเลย ซึ่งแต่ก่อนเขาไม่ใช่คนที่ว่าจะมาคิดอะไรไม่เป็นระบบระเบียบแบบนี้ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเรียนรู้ตัวคุณไปก่อนนะ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็รู้อยู่แก่ใจแหละว่ารัก The Lover แต่มันเป็นรักสองทางเลือก นั่นแสดงว่าไม่ใช่ว่ามีความสัมพันธ์สองสัมพันธ์ แต่มันขึ้นอยู่ระหว่าง ความรักแล้วก็ในเรื่อง อนาคตของเขาด้วย ซึ่งตัวเขาน่ะ เขาคิดเสมอว่าเขาจะต้องทำอะไรให้มันออกมาดีในอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน น่าจะมุ่งไปที่งาน ถ้าไม่อย่างนั้นสองอย่างควบกันไป คนคนนี้แยกประเด็นไม่ได้ รักไปด้วยทำงานไปด้วย หรือไปทุ่มเทกับอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเขากลัวว่าถ้าทุ่มเทกับงานเยอะไป เดี๋ยวไม่มีเวลามาดูแลในด้านความสัมพันธ์ ก็จะทำให้ความรักจบไปเร็วกว่าที่ควรนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวคุณอะ น่าจะมีความเข้าใจ เพราะจริงๆเขามองคุณไว้ว่า The Star คุณเป็นคนที่สวยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลย มันเป็นเรื่องที่ว่า เขาน่ะ รู้สึกแย่เหมือนกันนะ ที่บางครั้งอ่ะเขายังทำอะไรไม่ได้มากในความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะ เพราะตัวเขาอ่ะยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ มันด้วยเหตุที่ว่า เขาคาดหวังกับในด้าน ฐานะหรือความเป็นอยู่ของเขาอ่ะให้มันดีกว่านี้ก่อน ก่อนที่จะนำคุณอ่ะเข้ามาเป็นภรรยาของเขา มาเป็นแม่ของลูกเขา เขาจะต้องพัฒนาตัวตนไปให้ได้มาก มากกว่านี้ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดี แต่เขาจะไม่อินกับไอ้เรื่องคำพูดว่ารักหรือไปสารภาพรัก แต่เขาจะเน้นความมั่นคงให้กับคุณ ทุกวันนี้เขารู้ว่าคำว่ารักของเขาที่จะมอบให้กับคุณนั่นก็คือความมั่นคง ซึ่งอาจจะทำให้คุณสับสนแล้วก็ลังเลว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะมาชัดเจน เมื่อไหร่เขาจะมาพูดรักกับคุณนะคะ